สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิม สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปแรกนะครับของคอนเทนต์วางแผนตู้กาชาในอนาคต 1 เดือนนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมคิดว่า ผมจะ บอกเพื่อนๆว่าในเดือนหน้าเนี่ย ตู้กาชาตั้งแต่ตู้แรกจนถึงตู้สุดท้ายเนี่ยมีของใครบ้างนะครับ แล้วก็ ความน่ากดอะไรพวกนี้รายละเอียดต่างๆปลีกย่อยเนี่ย อาจจะบอกในคลิปนั้น แต่ว่า พอมานั่งคิดดูดีๆแล้วเนี่ยมันก็จะไป ซ้ำซ้อนกับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชานะครับ ผมก็เลยคิดว่าไอตัวที่เป็น คลิป บอกตู้กาชาล่วงหน้า1เดือนเนี่ย ผมจะบอกแค่ ในเดือนถัดไปเนี่ย ตู้แรกมีของใครบ้าง แล้วก็ตู้ที่2ตู้ที่3ตู้4ถัดไปเรื่อยๆจนถึงตู้สุดท้ายเนี่ยมีของใครในเดือนนั้นนะครับ ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆเนี่ยเดี๋ยว ผมก็จะทำเป็นคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาให้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่ว่า1ถ้าเกิดบางทีเนี่ยมันมีข้อมูลในส่วนไหนที่ผมไม่รู้เนี่ย จะได้มีเพื่อนๆเนี่ยมาคอมเมนต์แย้งได้นะครับ ผมจะได้รู้ว่าอ๋อไอ้ตู้นี้เนี่ยตอนนี้มันมีอะไรอัปเดตใหม่แบบนี้แบบนี้หรือว่า บอกในส่วนที่ผมไม่รู้ประมาณนั้นนะครับ เพื่อเป็นการ เรียกว่าไงดีฮะเป็นการแชร์ข้อมูล หลายๆด้านนะครับ จะได้ไม่ต้องมีข้อมูลของผมด้านเดียวนะครับ ก็เรียกได้ว่า รับข้อมูลข่าวสารหลายๆด้านเนี่ยย่อมดีกว่ารับข้อมูลข่าวสารด้านเดียวอยู่แล้วนะครับ เกริ่นในคลิปแรกก็ค่อนข้างจะ เยอะแล้วนะฮะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคลิป รวบรวมตู้กาชาในเดือนถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่อาวุธ burst ตัวแรกเลยนะครับนั่นก็คือตัวเอลนาดนะครับ สำหรับ ตู้แรกที่จะเริ่มในเดือนถัดไปนะครับจะเป็น1เอลนาดนะครับ แล้วก็ ข้างตู้ของเอลนาดเนี่ย จะมีตัวซิดนะครับ แล้วก็ตัวที่3เนี่ย เป็นตัวเออร์ไวนะครับ ส่วนตัวเอลนาดเนี่ย ตู้นี้จะมีทั้ง LD แล้วก็ BT นะครับ ถ้าเกิดใครที่มีอาวุธ LD ตั้งแต่ตู้ก่อนอยู่แล้วเนี่ย อาจจะไปกดหาอาวุธ burst เนี่ยที่ตู้อื่นก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องกดหา burst ที่ตู้แรกนะฮะ สำหรับตู้ ที่มาคู่กันกับอาวุธ burst ของเอลนานะครับ นั่นก็คือ อาวุธ LD ของโนเอลนะครับ สำหรับตู้โนเอลเนี่ยตัวข้างตู้นี้ก็จะมีแคสซิสนะครับ แล้วก็ มีตัวลิเซนะครับ 3 ตัวนี้นะฮะ สำหรับ 2 ชุดนี้ก็คือเป็นตู้แรกนะครับ ทีนี้เราก็มาดูไทม์ไลน์ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ลอส เป็น LC ของปู่สตาร์โกนะครับ ผมขี้เกียจเรียกชื่อเต็มนะ เรียกขอเรียกย่อๆกันนะครับ สำหรับLC ปู่ของปู่สตาร์โกเนี่ย ก็จะมีนะครับ LD ของปู่ 1 ตัวนะครับ แล้วก็ LD ของอาเช่ที่มาใหม่นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ข้างตู้ก็คือหนูรีมนั่นเองนะฮะ ถัดมานะครับจาก LC ของปู่สตาร์โกแล้วเนี่ย ก็จะเป็นอีเวนต์ตัวละครตัวใหม่ก็คืออิโรหะนะฮะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เข้านะครับ ก็ รอดู วิเคราะห์ตู้กาชาอีกทีนึงนะครับ ก็ในตู้เนี่ยก็จะมีตัวหลักก็คือ เจ้าของอีเวนต์อิโรหะ1ตัว แล้วก็ ลุงซัสนะครับอีก1ตัว แล้วก็มาต่อกันที่ปาปาริโมนะครับสำหรับตู้อีเวนต์ของอิโรหะนะฮะ นี่นะฮะ ทีนี้ก็ ถ้าเกิดใครจะหาอาวุธ burst เนี่ยของเอลนาเนี่ยตู้อิโรหะนี่คือตู้สุดท้ายนะครับที่สามารถหาอาวุธ burst ได้ พอถัดมาอีกตู้หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นอาวุธ LD กับอาวุธ burst ของเลเล่นะครับนั่นก็คือตัวนี้นะครับเลเล่ สำหรับเลเล่เนี่ย ก็เรียกได้ว่า เป็นตัวสายการบินที่ ไม่ค่อยมีคนเอามาใช้เท่าไหร่นะฮะในยุค ของเจแปนนะ แล้วก็ตัวข้างตู้ที่เป็นอาวุธ LD อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นของ Quais นะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ Anfinos นะครับสำหรับตู้แรกอาวุธ LD กับอาวุธ Burst ของเลเล่นะครับ ทีนี้ก็มาดูกันถึงตู้ที่2ของไทม์ไลน์LD กับ Burst เลเล่นะครับ ตัวแรกเลยนะครับก็จะเป็น LD ของคุรุรุนะครับ แล้วก็ตัวที่2เนี่ยจะเป็น LD ของเซเลสนะครับ สำหรับตัวที่3ก็จะเป็นพริสนะฮะหรือว่าจะเรียกว่าพีเช่ก็ได้นะฮะแล้วแต่ว่าเราจะเรียกแบบไหนนะฮะ อันนี้ก็คือตู้6ตัวของไทม์ไลน์เลเล่อันแรกนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น LC ของคุราซาเมะนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ซึ่งคุราซาเมะเนี่ยผมบอกเลยว่าเดี๋ยวมีป้ายยาในคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาแน่นอนฮะ LD ชิ้นที่ 2 ในตู้คุราซาเมะก็คือ LD ของไซเฟอร์นั่นเองนะครับที่มาใหม่นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับของตู้นี้ก็จะเป็นเอ็ดการ์นะครับ หลังจากที่จบLC ของคุราซาเมะแล้วเนี่ย ตู้ถัดมาก็จะเป็นด่านหอคอยลูฟิเนีย ชั้น 3 นะครับ ตัวแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นอาวุธ LD ของโพรอมนะฮะ ตู้นี้ก็เช่นกันนะครับ มีป้ายยาแน่นอนนะครับ แล้วก็ตู้ของโพรอมเนี่ยตัวที่ 2 ก็จะเป็นแม่นางลูลูนะครับสำหรับตัวที่ 3 ก็จะเป็นคิงนะครับสำหรับตู้ไทม์ไลน์ของเลเล่สำหรับอาวุธ burst ของเลเล่เนี่ยตู้โพลมเนี่ยเป็นตู้สุดท้ายนะครับที่เราสามารถหาอาวุธ burst ของเลเล่ได้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันถึงตู้สุดท้ายของเดือน 7 นะครับ นั่นก็คือตู้ rework 3 LD และ 3 BT ของ 1 ปาเซฟิลอสนะครับ ไม่ได้ปลดอะไรเพิ่ม แต่ว่าได้รับ rework skill 1 skill 2 ตัวที่ 2 นะครับ ปลดเลเวล 80 แล้วก็ได้รับ LD board ของ Warrior of Light หรือว่าที่พวกเราเรียกกันติดปากว่าพี่แสงนั่นเองนะครับสำหรับตัวที่ 3 นะครับ ก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่า ใช้งานได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ถ้าเกิดบอสเนี่ยไม่ได้ดูดธาตุแสงนะครับ นั่นก็คือเซซิลพาราดินนั่นเองนะครับสำหรับตู้สุดท้ายนี้เนี่ยผมเรียกได้ว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่มี 3 ตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่าต่อให้เราลงทุนกด 500 เขียว เพื่อหาของทั้ง 3 ตัวนี้เนี่ยยังไงก็คุ้มนะครับ เพราะว่าปาเซฟิลอสเนี่ยหลังจากที่ได้ rework skill 1 skill 2 แล้วเนี่ยบอกเลยว่าโหดขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ Warrior of Light เนี่ยหลังจากที่ปลดเลเวล 80 แล้วก็ได้ LD board เนี่ยก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยเรียกว่าแทงทีมได้ดีกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเช่นกันนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณกันเยอะนะครับสำหรับพาลาดินนะฮะสำหรับเพื่อนๆผู้เล่นใหม่เนี่ยที่ได้ยืมตัวยืมเพื่อนของที่ตั้งเซซิลพาลาดินไว้เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่า buff ต่างๆของพาลาดินเนี่ยคือเสริมทีมได้ดีมากนะครับ ตู้นี้ก็เช่นกันนะครับ ป้ายยารัวๆแน่นอนนะครับ ถึงความคุ้มค่านะครับ สำหรับ ตู้กาชาทั้งหมดของเดือน 7 เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวพอถึงเดือน 7 จริงๆเนี่ย เพื่อนๆก็มารอดูคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาของแต่ละคนอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะบอกรายละเอียด ปลีกย่อยต่างๆในคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาเหมือนเดิมนะครับ ก็เช่นตัวละครตัวนี้เนี่ย อาวุธ LD จะวนมาให้เรากดอีกเดือนไหน ความคุ้มค่าที่จะกดตอนนี้ประมาณไหน หรือว่ารอดีกว่าไหมอะไรก็ประมาณนั้นนะครับ ก็คือรายละเอียดปลีกย่อยเหมือนเดิม ก่อนที่จะจบคลิปนี้เนี่ย ผมก็อยากจะบอกแค่ว่า คอนเทนต์นี้เนี่ยที่ผมคิดขึ้นมาเนี่ย เนื่องจากว่า เวลาผมดู เพื่อนๆถามในกลุ่มใหญ่เนี่ย ก็จะมีคำถามแบบประมาณว่า เดือนหน้ามีตัวไหนมาแล้วน่ากดไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็เลยคิดว่า ผมทำคอนเทนต์นี้มาเลยดีกว่านะครับ จะได้บอกเพื่อนๆเลยว่าตู้เดือนถัดไปเนี่ยมีใครบ้าง เพื่อนๆก็จะได้บริหารเก็บเพชรเก็บตั๋ว แล้วก็ จะได้รู้ว่าจะกด เอาทรัพยากรที่มีเนี่ยไปกดตู้ไหนดีนะครับ ถ้าเกิดเดือนไหนเนี่ยมีพวก device อสูรอะไรพวกนี้เนี่ยผมก็จะบอก ในคลิปเลยนะครับว่า เดือนถัดไปเนี่ยจะมี device อสูรให้เราฟาร์มอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าเดือนนี้เนี่ยมันไม่มีdevice อสูรให้ฟาร์มนะครับ ก็จะมีแค่พวกด่านบอสรัฐ Heretic ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ LC ผมก็จะบอกตามนั้นนะครับ แล้วก็อย่างเช่นปลายเดือนก็จะเป็นหอคอยลูฟิเนียชั้น 3 นะครับ ก็จะบอกแบบนั้นไปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะไม่มีคำถามที่บอกว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆมีตรงไหนสงสัยก็ให้ถามได้นะครับเพราะว่า คลิปนี้เนี่ยผม เน้นไปตรงที่ให้รู้ว่าเดือนถัดไปเนี่ย ไทม์ไลน์ตู้แรกจนถึงตู้สุดท้าย มีกี่ตู้แล้วก็มีใครบ้างในตู้นะครับประมาณนั้นเลย ส่วนคำถามเนี่ยค่อยไปถามในคลิปวิเคราะห์ตู้กาชานะครับแล้วก็หรือไม่ก็คลิปรีวิวตัวละครอะไรประมาณนั้นนะครับก็ค่อยไปถามในนั้นเอานะครับ ก็เช่นเดิมนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากให้กำลังใจผมนะครับก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์ผมนะครับกด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิป ลืมชื่อเฉย สำหรับคลิปที่จะบอกตู้กาชาทั้งหมดของเดือนถัดไปเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ